น้องแพรวนะครับน้องแพรวกำลังช่วยยกอยู่ข้างบนนะฮะ เดี๋ยวน้องแพรวจะไปวันงานด้วย ครับหนึ่ง พร้อมนะครับลุงวัด อันนี้หกล้อคันที่สองครับ <laughs> ฝีมือลุงวัดเลียงล้วนๆ
มุ่งหน้าสู่โรงเรียนบ้านหนองฉิม
เอาละนะครับตอนนี้ถึงโรงเรียนแล้วนะฮะ
สถานที่จัดงานถนนครูเดิน ในจังหวัดชัยภูมิ
อันนี้มาถึงเราก็ มาเยี่ยมของที่ลงมาก่อนนะครับสองคันเนี่ยครับ วันนี้นะก็เยอะเลยแล้วก็วันนี้น้องๆกำลังฟ้อนรำกันอยู่เดี๋ยวผอ.จะเข้ามาพูดคุยด้วยนะครับลานเราจะใช้ลานตรงนี้นะฮะทั้งหมดเลยในการจัดกิจกรรม
ตอนนี้น้องๆนะครับช่วยกันจัดงานถนนครูเดินนะครับสำหรับโรงเรียนที่จะมาร่วมทั้งสามสิบโรงเรียนนะครับในอำเภอเนินสง่าและจตุรัสนะครับของทั้งหมดเนี่ยครับถูกวางเทบนผ้าใบนะครับสำหรับให้คุณครูมาเลือกได้นะครับตอนนี้ของทั้งหมดพร้อมแล้วนะครับสำหรับงานถนนครูเดินครับผม
พร้อมนะครับก็ขออนุญาตนับถอยหลังเลยนะครับ ห้า สี่สาม สอง หนึ่งเชิญเลยครับเชิญเลยครับคุณครับเชิญเลยครับ ไม่เดินนะไม่เดินไม่ครับไม่เดินครับ ตอนนี้เปิดแล้วนะครับงานถนนครูเดินนะครับงานถนนครูเดินนะครับ นะครับ ตอนนี้นะฮะงานเริ่มแล้วนะครับงานถนนครูเดินนะครับเริ่มแล้วที่มีรถเข็นผักมาแล้วครับ รถเข็นผักมาแล้วครับตอนนี้ สุดยอดเลยคุณครูเตรียมพร้อมมาก แถวแถวไหนวะแถวไหน รถเข็นผักมาแล้ว ไม่ธรรมดาจริงโอ้โหคุณครู อ่าพี่เอกฝากดูเติมของให้หน่อยนะครับอ่าให้พาน้องๆเติมของนะฮะพาน้องๆเติมของนะครับ ก็ ขอบพระคุณ การวันนี้นะครับจะเกิดไม่ได้เลยนะครับตอนนี้เราได้ ผู้ประสานงานนะครับหัวเรี่ยวหัวแรงนะครับมีท่านกำนันสนธยานะครับที่อยู่อำเภอเนินสง่านะครับแล้วก็ เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในงานการประสานงานในครั้งนี้นะครับแล้วก็มีคณะผอผอโรงเรียนบ้านหนองฉิมนะครับก็เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการประสานงานในครั้งนี้ในการลุยงานในครั้งนี้ด้วยนะครับงานจะเกิดไม่ได้เลยครับถ้าไม่มีผู้ประสานงานในครั้งนี้นะครับแล้วก็จะมีอาจารย์ชัยวัฒน์นะครับอาจารย์ชัยวัฒน์นะครับก็จะเป็นผู้ประสานงานกับทางศูนย์แบ่งต่อมูลกระจกเงานะครับก็ประสานงานจนเกิดงานในวันนี้นะครับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณคุณครูมากเลยนะครับ โอเคนะครับตอนนี้นะครับเราปิด ชั่วคราวนะครับเพื่อเติมของนะครับเนื่องจากเมื่อเช้าเนี่ยครูมาเยอะมากภายในเวลาหนึ่งชั่วโมงของเกลี้ยง เติมไม่ทันนะครับ โอเคนะครับตอนนี้กำลังเติมของกันอยู่นะครับเงียบไปหมดเลยนะฮะ
ขามันหายไปไหนครับ
แฟ้มมีเยอะ แฟ้มเนี่ย ผมเอามาให้ครูเยอะมากนะครับเลือกได้เลยนะครับชุดนักเรียนอุปกรณ์การเรียนเครื่องเขียนเยอะมากชุดนักเรียนผมมีหลายถุงคุณครูครับสวัสดีครับคุณครูจากโรงเรียนอะไรครับ
เราใกล้จะได้เวลาแล้ว เก็บให้หมดเลยครับทุกอย่าง
โรงเรียนบุ่งหวายกกตะแบนสามัคคี
เข้ากล่องแล้วของใส่
โรงเรียนกฎหมาย อ๋อครับคุณครูครับวันนี้เป็นยังไงบ้างครับงานวันนี้
อ่าของที่มีก็เอาเสือ
อ๋อ
เสือใส่ให้หมดเลย
เต็มที่มากเลยค่ะ
ครับ
ถูกใจมากเลยค่ะได้
ของของ
อ่าแฟ้ม
ของให้ไว้ให้เด็กๆเยอะๆเลยค่ะ
แฟ้มหน้าหมดแล้วนะเอาขึ้นรถหมดแล้ว
ของที่ของที่เอามามีประโยชน์อยู่เนาะ
ก็หมดก็
มีประโยชน์มากเลยค่ะต่อโรงเรียนต่อเด็กมากเลยค่ะ
คือหมดก็ให้ให้หมดเลยครับ พวกแฟ้มพวกอะไรไป
ได้ครับผมขอบคุณมากนะครับคุณครูนั่งต่อได้เลยนะครับนะครับ
ใช้ประโยชน์มากครับด้านการศึกษาที่โรงเรียน
อ่ะ
เราไปซื้อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณแบงค์ครับ
กำนันครับงานวันนี้เป็นไงครับโอเคไหม
โอ้สุดยอดมากเลยครับคณะครูทั้งโรงเรียนหลายๆโรงเรียนในอำเภอหนองและจัตุรัสของพื้นที่มา นำเอาขอบคุณคุณแบงค์มากครับที่นำของดีๆมาให้ทางการศึกษา
ครับ
ทางโรงเรียนดีใจมากครับอยากให้มีอีกว่างั้นอยากให้มีอีก
อยากให้มีอีกนะ
ขนาดเบรกไว้บอกว่าอันนี้ยังนะยังมาเอามาเอาเลย สุดยอดเลยครับวันนี้สุดยอดมาก
ครับก็ ถือว่าถือว่าประสบความสำเร็จมากๆนะครับวันนี้ครูมาเลือกกันเยอะมหาศาลมากเลย
ใช่ครับ เราคิดว่าน่าจะบ่ายสามไม่ไม่ใช่เลยดูของในตอนนี้ยังจะเอาอยู่ตอนนี้ของจะหมดแล้ว
ครับ
ดูของก็จะหมดแล้ว ที่ ส่วนที่เหลือเราก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
ได้ครับได้นี่ขนาดของหกล้อนะครับ
ใช่สองรถหกล้อ
ถ้าคราวหน้าต้องก็ขี่หกล้อ
ใช่ถ้ารถหกล้อเดียวหมดตั้งนานแล้วไม่เหลือแล้ววันนี้
ได้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณแบงค์มากขอบคุณคุณแบงค์มากครับขอบคุณแบงค์
มาจากโรงเรียนลูก
ตะเนินค่ะ
อะไรนะ
ตะเนินค่ะ
ตาเนินโรงเรียนตาเนินนะครับเป็นยังไงลูกวันนี้ของได้เลือกเยอะไหม
โรงเรียนตะเนินราชวิทยาการ
เยอะค่ะ
เป็นไงได้ได้ได้ไปเยอะไหมได้อะไรไปบ้าง
สมุดปากกา
อ๋อสมุดปากกาแล้วของเป็นไงงานวันนี้ดีไหมลูก
ดีค่ะ
ชอบไหมของมีประโยชน์ไหม
ดีค่ะ
เพื่อนๆมากันเยอะเลยเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆมากันเยอะเลยเพื่อนๆได้ของไปเยอะไหมลูก
ได้เยอะค่ะ
โอ้ยนี่เลือกมากี่รอบแล้วเนี่ย แต่ละภาพมาคิดดีๆ <laughs> กี่รอบละ
จำไม่ได้ค่ะ
จำไม่ได้แล้วหลายรอบเนาะโอเคเลือกต่อเลยลูกโอเค ครับ
ต้องโชว์ต้องโชว์
เขาต้องโชว์ก่อนนะครับ ครับผม
โอเค
โอเคครับพี่พี่ครับสวัสดีครับคุณครูครับคุณครูจากโรงเรียนอะไรบ้างครับ
โรงเรียนร่วมราชวิทยานุกูล
รวมราชทั้งคู่เลยนะครับเป็นไงครับงานวันนี้ดีไหมครับ
ดีมากๆเลยค่ะ ก็มีของที่ เราเห็นแล้วก็นำไปสู่ลูกๆนักเรียนค่ะ
ได้ครับแล้วงานนี้ของพวกนี้เป็นประโยชน์อยู่เนาะ
เป็นประโยชน์มากๆเลยค่ะ
ประโยชน์โอเคครับคุณครูมากี่รอบแล้วเนี่ยเหมือนตาที่หลายรอบแล้ว
หลายรอบนับไม่ถ้วนแล้วกันค่ะ
หลายรอบอยู่นะ โอ้ได้แต่ว่าเป็นประโยชน์ไปไปช่วยให้การสอนเนาะ
ใช่ค่ะ
ได้ครับคุณครูเดี๋ยวคุณครูเลือกต่อเลยครับไม่รบกวนแล้วครับขอบคุณครับ โอเคครับพี่จิ๊บครับพี่จิ๊บเป็นอาสาสมัครที่มาร่วมงานวันนี้นะครับเป็นไงครับวันนี้งาน
สนุกมากเลยค่ะดีมากคนเยอะมากๆไม่คิดว่าแบบคนจะ
ไม่ขนาดนี้
ให้ความใช่
เนาะ
เติมของแทบไม่ทันเลย
ครับพี่จิ๊บทำมาตั้งแต่วันที่ช่วยกันเทของวันแรกจนวันนี้ครับที่เติมของเนี่ย เติมตลอดเนี่ยเดินตลอดเดินเติมตลอดนะครับดูเหงื่อ
แอบดมยาดมมา
แอบดมยาดมอยู่นะครับทีนี้เป็นไงครับเห็นครูคณะครูเขามาเลือกแล้วเป็นไงบ้างครับ
ก็รู้สึกรู้สึกดีนะคะรู้สึกดีแทนเด็กที่ครูเขาแบบเหมือนมาเอาของไปเพื่อที่แบบไปให้เด็กจริงๆรู้สึกดีด้วยรู้สึกอุ่นใจด้วยที่ได้มาช่วยงาน
อืม อ่า
รู้สึกดีมากจริงๆ
เห็น ของบางอย่างเราอาจจะแบบเหมือนไม่มีราคาหรือเราเห็นธรรมดาเนาะแต่ครูเขามามาหยิบมาหยิบกันก่อนเลยเลยครับทุกอย่างเขาเลือกกันไปเกือบหมดเลยอะนะครับที่เขาจะส่วนใหญ่เขาจะดูตั้งแต่ลงทะเบียนจนตอนนี้ล่าสุดดูตรงแฟ้มแฟ้มนี่ครูก็มาหยิบเอาเอาเนาะ
ใช่เยอะเลยค่ะ
ครับผมโอเคครับขอบคุณมากเลยครับเดี๋ยวพี่เขากำลังดมยาดมอยู่ให้พักก่อน นะครับ วันนี้นะครับโรงเรียนหนึ่งมารับนะครับเป็นรถอีแตนนะครับแล้วก็ทำคอกนะครับมารับของถึงที่ นะครับถือว่าสุดยอดมากๆนะครับวันนี้จัดเต็มกับโรงเรียนนี้เลยนะฮะ สุดยอดเลย จุดๆยันรถรับของ